การออกแรงสองแบบที่พูดถึงครับพี่วุฒิมันจะมีออกแรงแบบสะบัด ฟังเสียงลมง่ายๆเลยมีเสียงลมแบบ กับอีกอันหนึ่งการออกแรงแบบดัน ดันใช้แรงอะแต่ไม่มีเสียงลมเนี่ยพี่วุฒิคงเห็นภาพตัวเองเลยแหละเวลาออกแรงเยอะเมื่อไหร่มันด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 ันไปทางแต่ดันไปทางซ้ายนะงั้นลูกนี้สบายๆงั้นเรา flow ไปกระดิกนิดเดียวแล้วดีดไปเลย ลองสังเกตคนตบมือนะ ถ้าเราตบมือมีเสียงดัง เราดันมือก็มีเสียงดังแต่มันดัน อันนี้คือเคาะลูกเคาะลูก ถ้าดันลูกก็คือจะดันยาวๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดันที่มือพี่วุฒิเลยนะด้วยตัว ลองเคาะกันเดี๋ยวไปพร้อมๆง้างขึ้นมาแล้วเคาะ แล้วอันนี้ตีไม่ไปหรอกแต่ feeling มันขึ้นมือไหม feeling มันจะมานะ เป็นการเคาะ คนที่ตีแบบดัน มักจะเป็นคนที่ขึ้นสั้นครับ เพื่อที่จะดันได้ แต่ทีนี้ง้างง้างเยอะๆนี่เคาะแบบ เคาะง่ายไม่ต้องจบวงก็ได้ ถ้าเราเปลี่ยนจากวิธีดันเป็นวิธีเคาะเดี๋ยวพี่วุฒิอาจจะมีbackswing ที่ใหญ่ขึ้นทีนี้ตามวิทยาศาสตร์เลยขึ้นเยอะขึ้น ยังไงก็ speed เพิ่มขึ้น speed เรานับตรงนี้ไม่ได้นับที่ดันแรงๆฮะแล้วยังคุยกับพี่วุฒินะไม่ได้หายใจลำบากอะไรเลยอ่ะแต่ถ้าขาไม่มานะ เดี๋ยวผมหายใจไม่ออกแล้วพี่วุฒิแค่ไม่ได้อยากจะหมุนขึ้นเยอะเพราะว่าใช้วิธีดันลูกอยู่ อ่ะลองดูนะฮะผมจะง้างเยอะหน่อยอ่ะแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกแรงจนเกินไปอ่ะมันก็จะสุดรั้วแล้วฮะง้าง สวยมากครับ ง่ายเลย